สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะโรสนะคะก็จะพาทุกคนมา relax นะคะที่จังหวัดลำพูนนะคะที่นี่ก็เป็นโรงแรมนะคะชื่อว่า Look at home Lumphun นะคะบรรยากาศดีมากนะคะมีสระว่ายน้ำด้วยตรงนี้เป็นด้านหน้านะคะมีร้านพิซซ่าอยู่ใกล้ๆด้วยนะทุกคนใครที่ชอบทานพิซซ่านะก็สามารถไปสั่งมาได้เลยเนาะใกล้ๆเลยอันนี้เป็นถนนทางเข้านะคะก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะอ่าตัวนี้ตึกแรกนะจะเป็นอ่าล็อบบี้นะคะและก็เป็นห้องอาหารด้วยเนาะอ่าที่จอดรถจะอยู่ด้านในนะคะด้านขวามือนะคะเดินเข้ามาเนาะจะเป็นสระว่ายน้ำส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นห้องประชุมอบรมนะคะสามารถจองอ่ามีห้องสัมมนาอบรมด้วยเนาะนี่นะคะก็เดินขึ้นมานะบรรยากาศร่มรื่นนะคะมีสระว่ายน้ำแล้วก็โต๊ะสะอาดสะอ้านมากเลยเนาะมีสระว่ายน้ำสำหรับเด็กด้วยนะที่พักอยู่ใกล้ตัวเมืองลำพูนนะคะขับรถไม่ถึงห้านาทีเดี๋ยวพาไปดูห้องกันนะคะนี่ก็เป็นห้อง Family Room นะคะหรือว่าห้องครอบครัวเนาะก็จองมาสามท่านนะแต่จริงๆแล้วนอนได้สี่คนนะทุกคนก็เป็นคีย์การ์ดนะคะนี่ภายในห้องนะคะก็จัดตกแต่งสวยงามนะห้องนี้ติดถนนนะทุกคนนี่นะคะแต่ว่าเสียงไม่ดังนะมันอยู่ในซอยนะทุกคนไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่เนาะนี่นะคะเตียงใหญ่เขาก็จะทำผ้าเช็ดตัวเป็นรูปนกยูงนะส่วนเตียงเล็กเนาะก็จะทำเป็นรูปอ่าดอกไม้นะสวยงามมากเลยนี่นะคะก็จะมีตู้เย็นนะคะตู้มินิอ่าแล้วก็มีกาแฟชาให้ด้วยเนาะก็มีน้ำนะคะฟรีเนาะมีรองเท้าอ่าเดินในห้องนะคะรองเท้าแตะแล้วก็มีทีวีให้ดูนะคะสัญญาณชัดแจ๋วอินเทอร์เน็ตแรงมากนะคะอินเทอร์เน็ตฟรีนะเดินมาทางนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะแล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านข้างค่ะก็ห้องน้ำก็ไม่ใหญ่มากนะคะก็อ่าพอดีนะนี่นะคะนี่เป็นห้อง Family Room นะคะที่จองมาอ่าตกคืนละประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะช่วงนี้นะซึ่งราคาแต่ละช่วงก็จะไม่อ่าเหมือนกันนะทุกคนนี่ก็เป็นห้องอาหารนะคะตอนเช้าฟรี breakfast นะคะฟรีอาหารเช้าก็จะเป็นแบบมีทั้งแบบอ่าอาหารไทยแล้วก็อเมริกัน breakfast นะคะแต่ไม่มีไส้กรอกนะทุกคนมีไข่ดาวขนมปังแล้วก็แฮมนะก็จะมีน้ำน้ำส้มน้ำหวานแล้วก็น้ำเปล่ามีนมให้ด้วยเนาะมีผลไม้นะคะแล้วก็ของหวานเป็นพวกข้าวต้มเนาะมีอ่าซาลาเปาให้ด้วยนะเนี่ยน่ากินนะแล้วก็มีเป็นซุปก็จะเป็นอ่า ต้มจืดนะ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยอาหารก็คงไม่เหมือนกันนะ วิวก็จะเป็นวิวสระน้ำนะคะ ห้องอาหารสะอาดนะคะ ตรงสระน้ำก็จะมีโต๊ะ มีอ่าที่ให้เรานั่งเยอะอยู่นะ สะอาดสะอ้านอยู่นะ ด้านบนเนาะ มีระเบียงนะคะ
บรรยากาศดีอะ
เราสามารถมานั่งเล่นได้นะ ชมวิวสระน้ำไปนะคะ หากเพื่อนๆจะมาเที่ยวลำพูนก็สามารถมาเช็คอินกันได้นะคะที่ Look at home Lumphun นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัส